บ่ายๆ14 ตุลาครับ มาเบิ่งเรือแล้วก็มาเห็น อีพอ นี่อีพอตุ๋ยนะครับ พอจะรุ่นแรงใช่ครับ โอ้โหประทับใจเสมอนะครับมาพอจะรุ่นย่ำใดนะครับเมื่อนั้นไปใส่เบ็ดก็เห็นเจ้านวดมดน้ำอยู่ปอดปอดอยู่ข่อยเงือดเจ้าไม่พอ ผมเงือดเล่านะครับเล่าอายุ83 ปีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับนี่ อีพอเล่าอายุ83 ปีไม่มีใครเชื่อครับ มุดน้ำแข่งกันครับผมสูบว่าได้ครับนี่ มาพอเราเฮ็ดหยังนี่ครับเบิ่งเอาครับ บ่มีว่าเสียวเงินนอนเอาเงิน800นี่ผมประทับใจมากนะครับนี่พอนี่83 ปีนะครับ ไม่มีนะครับนี่เรา เผาถ่านนะครับเนี่ย พี่น้องในท่ามกลางของน้ำท่วมนี่ที่มีปัญหาเรื่องพลังงานนะครับ ฟืนนี่ก็ที่เอายากครับ แก๊สกับแพงครับทุกอย่างแพงเบิดนะครับนี่ อีพอเราก็มาจัดเลยนะครับ ไม่ขามเรามาใส่เตาแบบนี้เอาเขาเอิ้นเตาหยังก็พอ เตาถังนะครับถังแดงนะครับนี่เตาบ่รบกวนผู้ใดได้เนาะ เตาถังใส่ในครัวเรือนนะครับนี่ใส่เจาะหู้แล้วก็ฝาปิดฝาครอบ ใกล้เดียวพ่อไปพอไป ใกล้จะพอหรือยังครับ เอาจักมือจังค่อยพ่อนี่เอาหินทรายอัดเอาจักมือครับ
อัดมือนึงแล้วนี่ขึ้นหนึ่งแล้ว
ขึ้นหนึ่งแล้วเย็นไป
เย็นแล้ว
มือใดออกครับพอ
เย็นเช้า
ถังนี้ได้ยักปุ๋ย
สองปุ๋ยกว่า
สองปุ๋ยกว่าใส่ได้เดือนหนึ่งเต็มๆ เพราะว่า แก๊สตัวนี้ ถังหนึ่ง เกือบ400 กว่าบาทบ่
ว้าย400กว่าแล้ว
นั่นครับนี่เป็นการประหยัดในครัวเรือนเลยนะครับนี่ ในครัวเรือนเลยเขามีไม้นะครับอย่าเอาไปจูดทิมเด้อ เป็นไงท่านเจ้านาย <laughs> มันที่บกก้อนมานะ <laughs> พอเยี่ยมมาท้ายเอามันที่บกก้อนมานะโอ้ยเป็นให้เป็นยังบุญเนี่ยเถอะเว้ย นะครับนี่พอจะรุ่นแรงใช่นะครับ เบิ่งไม่งอดเด้อพอเด้อเบิ่งไม่งอดเด้อ ครับนี่ก็ผมประทับใจจริงๆนะครับนี่ ไม่ยอมนอนเอาเงิน800นะครับนี่สู่ทุกยิบเลย <laughs> น้ำท่วมนะครับ ไม่ฟื้นมือนี่ขนออกมาจากที่ลุมของเรานะครับเราท่วมหมดแล้วนะครับมองนี่ตอนนี้ตวนอยู่หน้าลูกเขยเล่านะครับ เฮ็ดเขาหน้าปังรอบที่3นะครับผมมาผมก็ได้มาแซวอยู่โอ้ยอย่ามาหาเคาะเหล็กอยู่รอแถวนี้มันเคาะไรนกครับ ไม่เห็นเล่านะครับพี่พอจะรุ่นนะครับเลยขออนุญาตเล่านะครับนี่
ไหลไปไหลมาน้ำท่วมจ้อย
ไปหมดน้ำอยู่ปอดปอดอยู่มันไผ่อายุเท่าไรพอ8เดี๋ยวนี้83มา84
3อยู่
83นะครับนี่ซ้ำกับพี่ไส้ไงผมนะครับพอนุพันธ์ถมพิลมนะครับ นี่ยังแข็งแรงอยู่นี่โอ้ยมีโอกาสไปหอดลอยเด้อพอได้มูรุ่นลูกรุ่นเต้านี่มันสิหอดเครื่องมูเจ้าหัว <laughs> ประทับใจนะครับนี่กินข้าวกับหยังพอยังคอยอายุยืนปานนี่
มีหยังกินหมด
มีอะไรกินหมดนะครับนี่ แต่ว่าบ่กินเหล้าบ่สูบยาเนาะพอเนาะ
ขอให้กินเลยกินหลายก็เอา
เออ
กินเยอะๆไว้
เออกินเยอะๆไว้ขอให้กินได้เนาะ
เออ
นี่สูตรเล่าว่าบ่กินเหล้าบ่สูบยานี่เนาะพอเนาะ
แม่น
มุดน้ำในข้างกันผมยอมเลยไหมนะครับ นี่ผมประทับใจมากนะคุณพ่อนะ100 ปีเป็นที่ตั้งนะครับคุณพ่อพ่อจรูญแรงชัยนะครับ นี่ ยังเผาทานเสยนี่โอ้โหผมประทับใจมากเลยครับ สวัสดีครับคุณพ่อให้ร้อยเป็นที่ตั้งนะครับ